นี่ครับทุกคน <laughs> แล้วก็จะมีโชคด้วยนะครับนี่ โชคทั้งล้อซ้ายทั้งล้อขวาเลยนะครับนี่ หนึ่งสองสาม สวัสดีครับผมอ้ำ KSM
สวัสดีครับผมพี่เจ้าหวาน
โอ้ยชื่ออะไร
ชื่อเจ้าหวาน
<laughs> เรียนแบบพี่โอครับครับทุกคนคลิปนี้ผมจะมาฉลองสองแสนซับด้วยการสั่งของมานะครับมาดูกันนะครับว่าในกล่องลังนี้จะเป็นอะไรครับ ลงมาเปิดเลย
เปิด
เอาปุ่มเปิด
เปิดบูมเออ เปิด เออ
นี่ครับทุกคน <laughs> ก็เป็นรถ เอ ที วี นะครับผมสั่งมานะครับเนี่ย ราคาก็หมื่นกว่าบาทครับ ช่วยกันยกแล้ว <laughs> หนักมากครับทุกคน
ช่วยกันยกก่อน
ก็เพิ่งมาส่งเมื่อกี้นะครับเนี่ย
เอาเอาช่วยยก ฮะ
นี่ กัดเลยได้ ให้กล้อง
เอาเลย
ที่ซื้อนี่ไม่ใช่อะไรนะครับพ่อ บอกให้ซื้อครับบอกแล้วบอกอีกครับ ผมเองก็ซื้อไว้ใช้งานครับเอาไว้ไป ขี่ไปหยอดน้ำกรดครับ ออกมาผม
โอ้โหเท่จัง
นี่ครับทุกคนก็มี ตะแกรงทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเนี่ยเอาไว้วางของครับ เมื่อกี้พี่โอก็ได้แกะดูนิดหนึ่งครับ
เอาไปเลย
เออ เอาลังออกเลยพ่อ
จะใส่อะไร
จะถอยไง
จะถอยอะไร
นี่ครับทุกคนสวยไหมครับ <laughs> เอ้ยเจิมก่อนเลยนะเอง ขี่ได้ไหมสองคน
ได้ จะเปิดตรงไหน
เออ เท่ไหมครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดกุญแจนะครับนี่ เปิดเลยครับทุกคน เดี๋ยวกดอันนี้ก่อน นี่ครับมีไฟด้วยครับนี่ เห็นไหมครับมีไฟด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับนี่ ความเร็วระดับหนึ่งระดับสองแล้วก็ระดับสามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เร่งนะครับนี่เดี๋ยวเร่งให้ดูครับ เอาใส่เกียร์ว่างไว้ นั่น <laughs> มันมีเกียร์ถอยด้วยนะครับนี่เดี๋ยวใส่เกียร์ถอยครับ <laughs> เขาก็ประกอบมาให้แล้วนะครับนี่เหลือแต่ตัวนี้ครับต้องขันน็อตให้แน่นครับแฮนด์ครับ แล้วก็อันนี้ด้วยครับนี่ยังไม่แน่นครับ
ทำไมไม่ไปนู่นเลย
ลงก่อนสิ
เย้
เว้ย นี่ครับทุกคนพี่โอก็กำลังขันน็อตแฮนด์ให้แน่นอยู่นะครับเนี่ย
นอนแน่ พี่โอทำอะไรอ่ะ
น้องภูมิก็ ดีใจนะครับเนี่ยรู้สึกว่าจะตื่นเต้นกว่าผมอีกนะครับเนี่ย ภูมิครับดีใจไหมครับ
ดีใจ
<laughs> นี่ครับลายของเขาก็ค่อนข้างจะ สีสันสวยงามครับนี่มีลายการ์ตูนครับนี่
ผู้ผู้พาเอาเอาเกี้ยงน้ำไปไหนไม่รู้เลย
อันนี้ก็จะเป็น ที่ใส่แบตเขานะครับนี่
พี่โอตรงข้างล่าง
ตรงที่ผ้าดำๆครับ ก็ค่อนข้างใหญ่ครับทุกคน แล้วก็จะมีโชคด้วยนะครับนี่ โชคทั้งล้อซ้ายทั้งล้อขวาเลยนะครับนี่ มีเบรกของเขาก็จะเป็นดิสเบรกนะครับนี่ทั้งสอง ข้างเลยครับนี่ ผูกรับขวัญรถครับ
รับขวัญรถ
นะครับให้พ่อกับแม่ผูกครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับรถครับ
เจียวเลียบันเจียวเลียละอในมน
ตาเลย
เอ บันรถติงรถหมอเฮยเกิด
แม่จะขี่แล้วเนี่ย
ตลอดปลอดภัย
<laughs> น้องภูมิไม่ยอมลงจากรถเลยเนาะ
เตี้ยนออำนะใครตุกจะได้สังกัดเยอะนะ
เตะดะปกติเนี่ย
เย็นเป็นสุข
ไป
เดิมก็เกิดเด็ก
ไป
เดิม เด็กก็เกิดรถ
นี่ครับไฟครับ
คันผู้อำ นี่เจียนอาจจักจมมือ
เย็นเย็นไปแล้ว
แม่ก็พูดเป็นภาษาเขมรนะครับบอกว่า สไตล์แบบว่าให้โชคดีมีชัยประมาณนี้ครับ นี่ครับด้านหลังของเขาครับก็จะมีโชคอีกอันหนึ่งนะครับเนี่ย
เอ๊ะอะไรเนี่ยของพี่อ้ามเนี่ย
แล้วก็มีดิสเบรกด้วยครับเนี่ย
เปลของพี่อ้าม
เป็นแบบไฟฟ้านะครับนี่
ไม่ใช่
อะไร
มันคือรถแทรกเตอร์
ขอโทษครับ <laughs> นี่ครับด้านหลังของเขาครับ ก็จะใช้โซ่นะครับนี่
พี่จะขับไปหาพี่จิ๊บเลย
สวยงามมากครับทุกคน
หาพี่จิ๊บ พี่จะขับไปหาพี่จิ๊บสักหน่อยเอง
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของให้พร้อมก่อนครับ
อะไรกับคุณยายเนี่ยกับพี่โอเนี่ย
นี่ครับทุกคนสายชาร์จของเขาครับ
จะชาร์จอะไร
อันนี้ก็เป็นเครื่องชาร์จนะครับนี่ นี่ที่เสียบเข้าครับก็จะเป็นสามรูครับ นี่ก็คือรายละเอียดของตัวชาร์จนะครับนี่ ก็ใหญ่พอสมควรครับทุกคน จะมีพัดลมด้วยนะครับนี่ เพื่อระบายความร้อนครับ ครับล้อของเขาก็ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ครับนี่
อันนี้เอาไข่น็อตน็อตน็อตอีก แล้วไงเช
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่เกียร์ถอยหลังแล้วก็เกียร์ว่างนะครับนี่
เกียร์ว่าง
ปุ่มเปิดปิดไฟครับ
ปุ่มปีปุ่ม ปุ่มปี อะไร
โซดา
นี่มา อะไรเหรอ
<laughs>
เนี่ย อะไรเหรอ
เดี๋ยวเสร็จยังเนี่ย พร้อมขี่แล้วใช่ไหม
เอ๊ะพร้อมขี่เลยเนี่ย จะขี่แล้วเนี่ย
<laughs>
เนี่ยเปิดกุญแจ
น้องภูมิกับน้องเฟิร์สครับ
เปิดแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นแตรของเขานะครับนี่สีแดงๆครับ โชคอัพของเขาค่อนข้างจะมาตรฐานเลยครับทุกคน
ไม่เบรกล้อลากกันอ่ะคัน
อะไรวะ
พี่ก็ไม่ขึ้นทางนี้ว่ะ
ไม่ได้ยังไม่ได้ชาร์จแบตเลย
จะไปทำไมมาเนี่ย เอาไปชาร์จก่อน
ครับทุกคนตอนนี้แบตหมดครับซื้อมายังไม่ได้ชาร์จครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว
เคสกลับบ้านเลย
โอ้เอาชาร์จก่อนปะ
ครับตอนนี้ก็จะมาเสียบชาร์จไว้นะครับ
ชาร์จก่อนเนี่ย จะชาร์จไหมเนี่ย
ไหนพี่โอที่ชาร์จเข้าตรงไหน นี่ครับที่ชาร์จเข้าครับ
ตรงไหน ไม่ตรงไหน
นี่ครับ เวลาชาร์จก็จะมีไฟนะครับนี่ ตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะครับนี่